โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีสู่รายการ VictoryCast นั่นเอง รายการทำให้คุณเรียนรู้และสิ่งพร้อมพวกเรากับผม VictoryCast นั่นเอง เกมนั้นกำลังรับชมคือเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็เอา plugin ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วเช่นเคยนะครับซึ่ง plugin ที่เรามารีวิววันนี้เป็น plugin เกี่ยวกับการแปลงร่างนะฮะแปลงร่างเป็นสัตว์ตัวนู้นตัวนี้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะถ้าเกิดพูดถึงพวกแนวในรูปแบบนี้เนี่ยเมื่อก่อนเคยมีใช่ไหมแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็น plugin หรือว่าเป็น mod นั่นเองนะครับแต่ที่แน่ๆคือมันแปลงร่างได้นั่นเองนะครับ plugin ตัวนี้ก็แปลงร่างได้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้แปลงร่างเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยสามารถอ่าแปลงร่างเป็นสัตว์ตัวอื่นได้อย่างเช่นหมู เราแปลงร่างเป็นหมูปุ๊บหมูเนี่ยจะอยู่ใต้เท้าเรานะครับส่วนตัวเราเนี่ยอยู่กลางหมู และตัวละครเราเนี่ยจะหายตัวนะฮะตัวเหมือนว่าตัวล่องหนอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดถามว่าถ้าเกิดถืออาวุธด้วยแหละอะไรประมาณนี้เนี่ยอาวุธก็จะเห็นนะครับอย่างเช่น อุปกรณ์ที่ผมได้ทำการถืออยู่นั่นคือโล่นั่นเองนะฮะซึ่งผมก็ได้ลอง test ดูแล้ว ผลปรากฏว่าพอเวลาผมได้ทำการแปลงร่างเป็นหมูแล้วเนี่ยนะครับโล่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งก่อนจะเข้าเนื้อหาการรีวิวนะผมสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นกำลังใจผมเองแล้วก็ไม่พลาดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองนะครับเราพูดถึงเรื่องเวอร์ชันกันก่อนนะครับ plugin ตัวนี้เนี่ยจะมีสองเวอร์ชันด้วยกันก็คือเวอร์ชันหนึ่งจุดแปด แล้วก็เวอร์ชันหนึ่งจุดเก้า นั่นหมายความว่าตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งจุดแปด ขึ้นมาสามารถใช้งานได้หมดนะครับแต่เกิดใครที่ได้ทำการดาวน์โหลดไฟล์ของเจ้า plugin ตัวนี้เวอร์ชันหนึ่งจุดหก ไปนะครับไฟล์เวอร์ชันหนึ่งจุดหก เนี่ยจะเป็นของเวอร์ชันหนึ่งจุดเก้า นั่นเอง แต่เกิดใครที่ต้องการกับเวอร์ชันหนึ่งจุดแปด เนี่ยอาจจะต้อง drop ลงมาหน่อยหนึ่งนั่นเองนะครับมาทูมาพูดถึงเรื่องอ่า plugin ควบคู่กันนะครับ plugin ควบคู่นะครับของเจ้า plugin ตัวนี้คือเราต้องมีอยู่สองตัวนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมใส่ไว้ข้างล่างใต้ description ไว้ให้ ถามว่าถ้าเกิดเราไม่มีสองตัวนี้เราจะสามารถใช้งาน plugin ตัวนี้ได้ไหมไม่ได้เลยนั่นเองนะครับเราไปดูถึงส่วนอของ config กันดีกว่านะครับ config เนี่ยเขาจะมีการปรับแต่งมาให้เรามากมายหลายอย่างเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดในส่วนของ world ในกรณีที่เราเนี่ยมีหลาย world นะฮะ อย่างเช่นเราต้องการให้เจ้า plugin ตัวนี้เนี่ยใช้ได้แค่ world นี้ world เดียวเท่านั้นอะไรประมาณนี้ ในส่วนของ world อื่นเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ เราสามารถทำการลบแล้วก็ใส่ชื่อ world ที่เราจะสามารถให้มันเนี่ยใช้งานได้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการเอาเปิดปิดเรื่อง particle นะครับ พวก effect แล้วก็เรื่อง sound นะฮะ แล้วก็การเปิดปิดเรื่องสัตว์ อย่างเช่น เราต้องการปิด Enderman อะไรประมาณนี้นะครับ เราไม่อยากให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถทำการขี่ Enderman ได้ แล้วก็ทำการปรับเป็น false ซะ หรือว่าเกิดใครอยากให้ผู้เล่นเนี่ยทำการขี่มังกรได้แล้วก็ปรับเป็น true ซะอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ แต่ผมต้องพูดก่อนเลยว่าเรื่องสัตว์เนี่ยเราอาจจะต้องดูในส่วน config นะครับผมว่าเจ้า plugin ตัวนี้เนี่ย support กับพวกสัตว์เนี่ยมีกี่ตัวแล้วก็มีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ เรามาพูดถึงเรื่อง Command and Permission กัน นะครับเรื่อง Command and Permission เนี่ยนะครับ Command เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ตัวเลยทีเดียวนะครับถือว่าเยอะมากนะครับในส่วนของ permission เนี่ยจะมีอยู่แค่ประมาณ ห้า ตัวด้วยกันนะครับห้าหรือ หก ตัวอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับในส่วนของ permission เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยต้องการให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถใช้คำสั่งนี้ได้แล้วก็ทำการใส่ permission นั้นเนี่ยให้กับยศ member คนนั้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าเข้าใจกันง่ายๆเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องคำสั่งกันดีกว่านะครับคำสั่งเนี่ยมันง่ายมากเลยผมให้เลยนะพิมพ์ว่าทับ M O R P H นะครับแล้วกด enter ไปปึ๊บก็จะเป็นข้อความแบบนี้ขึ้นมานะฮะแล้วเราก็ทำการเว้นวรรคครับผมแล้วพิมพ์คำว่า help นะครับเพื่อดูคำสั่งทั้งหมดของเจ้า plugin ตัวนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็ทำการพิมพ์ไปเลย help กด enter ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำสั่งเบื้องต้นของเจ้า plugin ตัวนี้นั่นเองนะครับเรามาดูคำสั่งแรกครับผมคำสั่งแรกก็คือการแปลงกายนะฮะวันนี้ผมจะมาแปลงกายเป็นหมูแล้วกันนะครับถือว่ามันง่ายๆมากเลยนะฮะแล้วก็ทำการลบคำว่า help ออกไปแล้วก็ใส่คำว่า pig นะฮะแปลว่าหมูนั่นเองอ่าเราก็ใส่ไปเลย pig แล้วก็ enter ไปปึ๊บนี่ครับอย่างที่ผมบอกกับผมว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะแตกต่างไปนะผมก็คือหนึ่งเลยสัตว์ที่เราทำการเสกมาเนี่ยจะอยู่ใต้เท้าเรานะครับสองก็คือตัวละครเราเนี่ยจะหายตัวแต่อาจจะเห็นเป็นแบบเลือนลางอะไรประมาณนี้นะครับสามก็คืออาวุธเนี่ยที่เราทำการถืออยู่อาวุธมันก็จะอยู่แบบนั้นนะครับไม่มีวันหายไปแต่เกิดเราให้ทำการเอาอาวุธออกมานะครับอาวุธมันก็จะหายไปตามปกติของมันอยู่แล้วนั่นเองนะฮะแต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดถือล่ะ อ่าถือจะเป็นยังไงดูสิอ่าถืออาวุธมันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะฮะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเดี๋ยวในที่นี้เดี๋ยวผมขอทำการอ่าอุ้ย โอ้ยโอ้ยแล้วซอมบี้มาจากไหนเนี่ยโอ้ my god โอ้โอ้ my god ซอมบี้มาจากไหนเนี่ยคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเช้ามากเลยนะครับเดี๋ยวผมขอทำการเคลียร์ก่อนปุ๊บ โอเคครับเคลียร์เรื่องฝนไปเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคเรามาทำการเสกหมูอีกรอบหนึ่งนะครับปุ๊บโอเคเรามาดูเรื่องมุมมองกันบ้างนะครับมุมมองเนี่ยก็จะเป็นมุมมองปกติของเรานั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีหมูอยู่ด้านล่างนะฮะเราไม่สามารถที่จะเห็นขาเห็นแขนเราได้ตามปกติของเกม Minecraft อยู่แล้วนะฮะแต่เกิดปกติแล้วเนี่ยก็จะเห็นแขนใช่ไหมเห็นแขนด้านขวานะครับแต่เกิดเราทำการใช้คำสั่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไม่เห็นแขนด้วยเลยนั่นเองนะครับเวลาเราเดินนะฮะก็จะมีสัตว์เดินตามเราเห็นไหมก็จะเป็นสัตว์ที่เราทำการแปลงกายมาแต่ถามว่าเกิดการ delay ไหมเกิดครับผมคุณผู้ชมลองสังเกตดีๆนะผมเวลาผมเดินไปปุ๊บเห็นไหมสัตว์เพิ่งมานะฮะเวลาเราไปทางซ้ายหรือเราไปทางขวาอะไรประมาณนี้นะครับสัตว์เพิ่งมานะครับไม่ใช่ว่าพอเราซ้ายปุ๊บสัตว์มาปุ๊บเลยอันนี้ไม่ใช่นะฮะหรือว่าเป็นเรื่องของการกระโดดนะครับการกระโดดเนี่ยนะฮะพอเวลาเรากระโดดไปปุ๊บ นะครับสัตว์เลี้ยงของเราที่เราทำการเสกมาเนี่ยหรือว่าสัตว์ที่เราทำการอ่าแปลงกายเป็นตัวนั้นๆเนี่ยมันก็เพิ่งกระโดดตามนะอย่างเช่นของผมก็จะเป็นหมูเห็นไหมผมกระโดดไปปุ๊บหมูเพิ่งกระโดดตามนะครับก็จะเกิดการ delay ถามว่าการ delay ตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำการแก้ไขได้ไหมไม่สามารถทำการแก้ไขได้นั่นเองนะครับต่อมาคือการอ่าลบนะฮะอย่างเช่นผมต้องการแก้ไขเราจะไม่เอาตัวนี้ละนะครับเราก็พิมพ์ไปเลยทับ M O R P H นะครับก็คือคำสั่งเดิมนี่แหละ แต่ว่าด้านหน้าตัว M เนี่ยนะครับเราให้เราเนี่ยพิมพ์คำว่า un นะฮะก็คือ un นั่นเองนะฮะต่อมาคือเว้นวรรคหนึ่งครั้งป๊อกนะครับผมแล้วก็ใส่ชื่อผู้เล่นนะครับกรณีที่เราอยากทำการอ่ะลบยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะอย่างเช่นอ่ามีคนได้ทำการใช้บินตัวนี้อยู่เนี่ยประมาณ สิบ คนนะแปลงกายเป็นสัตว์ตัวนู้นตัวนี้เราอยากให้มันเนี่ยทำการกลับมาอยู่เป็นผู้เล่นปกติ เราสามารถทำการพิมพ์คำว่า all ได้นะครับเพื่อทำการกลายมาเป็นผู้เล่นทั้งหมดยกเซิร์ฟเวอร์เลยนั่นเองนะฮะแต่เกิดใครที่แบบอยากทำการระบุอย่างเช่น ผมจะทำการระบุ VictoryCast ให้ VictoryCast เนี่ยมาเป็นแค่ผู้เล่นคนเดียวนะฮะส่วนคนอื่นที่ยังแปลงกายเป็นสัตว์อยู่เนี่ยก็ให้มันเป็นสัตว์ต่อไปอะไรประมาณนี้เราก็สามารถทำการใส่เป็นชื่อผู้เล่นได้นั่นเองนะครับในกรณีผมจะใส่เป็นคำว่า all นะฮะเพราะว่าทางเซิร์ฟเวอร์ก็มีผมคนเดียวอยู่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่ไป all เลยปุ๊บอ่าโอเคเรียบร้อยครับสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อเสียมากๆที่ผมไม่ชอบนะครับก็คือเวลาเรากลายเป็นคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็คือเลือดเราเนี่ยจะลดนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะแต่ว่าเลือดเราจะลดนั่นเองนะครับต่อมาคือในเรื่องของสถานะนะฮะสถานะอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามันมีไว้ทำอะไรนะฮะก็จะเป็นสถานะในรูปแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีการอ่ารีรีอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันเนาะอืม แล้วก็จะมีในส่วนของคำสั่งเพิ่มนะฮะอย่างเช่นเราจะทำการให้ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยแปลงกายโดยทำการใช้คำสั่งผ่านเรานั่นเองนะครับก็ให้เราเนี่ยพิมพ์คำสั่งเดิมไปนะฮะแต่แค่ทำการเพิ่มคำว่า at ไปข้างหน้า ปึ๊บปึ๊บอ่าในรูปแบบนี้แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งครั้งป๊อกนะครับผมแล้วก็ใส่ชื่อผู้เล่นนะฮะอันในในที่นี้ผมไม่สามารถทำการใส่ชื่อผู้เล่นคำว่า all ได้นั่นเองนะครับอันนี้เราต้องทำการระบุ อย่างเช่นผมจะทำการระบุเป็นคำว่า VictoryCast นะครับก็คือเราจะทำการแปลงกายให้กับทาง VictoryCast เนี่ยเป็นสัตว์ตัวนี้นี่นะที่เราต้องการนั่นเองนะครับในวันนี้ผมจะมาแปลงกายให้ VictoryCast เป็นอ่า อะไรดีอ่าเป็นอะไรดีเป็นอะไรดี ผมคิดก่อนอ่าเป็น เดี๋ยวดูซิว่ามันมีสัตว์อะไรบ้างนะผมต้องดูใน config ด้วยแหละนะจริงๆอ่าผมจะให้มันแปลงกายเป็น Enderman นะฮะ Enderman ปุ๊บดูซิแปลงกายได้ไหม ปุ๊บอ่าแปลงกายไม่ได้เนาะเออแปลงกายได้หรือเปล่าไม่ได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองพลิกดูซิ ปุ๊บแปลงกายไม่ได้นะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนที่มี โอ พี อยู่แล้วหรือเปล่าคำสั่งนี้อาจจะไม่สามารถใช้งานได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะเดี๋ยวผมลองใช้คำสั่งปกติดู Enderman ปุ๊บโอเคนะครับอันนี้ก็สามารถทำการใช้คำสั่งได้นั่นเองนั่นหมายความว่าคนที่เป็น โอ พี แล้วเนี่ยเราไม่สามารถทำการเพิ่มคำสั่งให้ตัวเองได้นั่นเองนะครับต่อมาคือการ delete นะฮะ delete ก็สามารถทำการทำการ delete ให้ผู้เล่นคนอื่นได้อย่างเช่นเฮ้ยผู้เล่นคนนี้โกงอะไรประมาณนี้นะครับเราก็สามารถทำการลบได้โดยการให้เราทำการลบคำว่า at ออกไปนะครับแล้วก็พิมพ์ไปคำว่า del นะครับย่อมาจาก delete นั่นเองนะฮะแล้วก็ทำการใส่เป็นชื่อผู้เล่นนะฮะแล้วก็ใส่เป็นชื่อสัตว์เลี้ยงที่เขาทำการใช้อยู่อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับของผมก็จะเป็นอ่า Enderman เราก็ใส่ไปเลย Enderman ปึ๊บลบได้ไหมลบไม่ได้นะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรเนาะเอออาจจะเป็นเพราะว่าผมมี โอ พี อยู่แล้วก็ได้นะฮะก็อันนี้ก็ถือว่าไปลองใช้งานกันดูนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับโอเค ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือการบอกข้อดีข้อเสียนั่นเองนะฮะสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบมากเลยนะฮะก็คือมันเกิดการ delay เวลาที่แบบผู้เล่นเดินตามเรานะฮะแล้วก็อีกอันหนึงก็คือเวลาที่แบบเราได้ทำการเสกหรือว่าเรากลายเป็นสัตว์ที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะครับแล้วพอเรากลับมาเป็นคนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่าเลือดมันจะลดนั่นเองนะครับส่วนอีกอันหนึงก็คือเรื่องการถืออาวุธนะฮะอย่างเช่นผมถืออาวุธอยู่ปุ๊บนะฮะแล้วผมได้ทำการแปลงกายเนี่ยอาวุธก็ยังอยู่ที่เราอยู่เหมือนเดิมนะฮะแทนที่อาวุธเนี่ยมันจะหายไปด้วยแต่ว่ามันกลับไม่หายนั่นเองนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียประมาณหลักๆเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องข้อเสียอีกอันนึงผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของเวอร์ชันนะครับเพราะว่าเวอร์ชันเนี่ยก็มีแค่สองเวอร์ชันเท่านั้นนะครับใครที่จะใช้กับเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยอาจจะเป็นอาจจะมีทางไม่มีทางที่จะเป็นไปได้นั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะผม VictoryCast ก็ขอลาไปก่อนละกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเป็นตัวนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และสุดท้ายอย่าลืมติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยนะผมซึ่งเป็นกำลังใจผมเองแล้วก็ให้พลาดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ